สำหรับส่วนลดนะคะ หรือว่าส่วนเกินที่จะตัดบัญชีในปีสุดท้าย มันมีเทคนิคอยู่ว่านะคะ อ่า ส่วนลดหรือส่วนเกินคงเหลือในปีก่อนปีสุดท้ายนะคะ มีอยู่เท่าไร ให้เอามาตัดบัญชีในปีสุดท้ายให้หมดนะคะ ดังนั้นเราสามารถยกตัวเลขมาได้เลย หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ถอยกลับไปค่ะ ระหว่าง ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ลบกับ หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่ง นะ จะได้ อะ สามห้า สองสี่เก้า นะคะ คำนวณดูอีกทีก็ได้นะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ลบ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเก้า ได้ผลต่าง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ทดลองอีกทีหนึ่งเนาะ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ลบกับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ตั๋วก็จะกลับมามีมูลค่าเท่ากับหน้าตั๋ว ส่วนลดก็จะถูกตัดจนเป็นศูนย์นะคะ อันนี้ก็คือวิธีเช็คคำตอบตัวเองได้เลยเนาะว่าเราคำนวณถูกไหมนะ